ที่ว่าคัดค้านว่าพระไตรปิฎกมีความน่าเชื่อถือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเชื่อถือ นะครับพระเถระทั้งแปดท่านท่านก็ยกเหตุผล มาหักล้างนะโดยที่บอกว่าพระวินัยปิฎกในส่วนไหนที่ไม่น่าเชื่อถือใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ปาราชิกสี่เนี่ย ใช่ไหมนะหรือสิกขาบทใดในสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยหรือส่วนหนึ่งส่วนใดในพระวินัยปิฎกและต่อมาในส่วนพระสูตร ก็เป็นเช่นเดียวกันกับพระวินัยปิฎกนะเช่นเดียวกันก็หมายความว่า ในพระสูตรทั้งหมด มีทีฆนิกายมัชฌิมนิกายสังยุตตนิกายอังคุตตรนิกายเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้า สูตรโดยทีฆนิกายนะครับมีสามสิบสี่สูตรมัชฌิมนิกาย หนึ่งร้อยห้าสิบสองสูตรสังยุตตนิกาย เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง สูตรอังคุตตรนิกายนะมีพระสูตร เก้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สูตรเนี่ยมันมีส่วนไหนที่บอกว่า มันไม่น่าเชื่อถือหรือถ้าจะ